เกียรตินิยมครับแดงน้ำเงินนี่ลูกดก สอนายกสมมาตรครับ นี่ทุ่งชัยน้ำเงินกันทั้งคู่เลยครับจากน้อง หมัดฮุกขวา แข้งขวา ด้วยเข่าขวาเหมือนกัน กดเหลี่ยมดี พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงอย่าดึงเสือกนักมวยครับ ใกล้ใกล้ใกล้ๆแล้วออกเลยแต่ว่าผมฝากไว้กับทั้งแดงยกที่สาม พับนอกหนักๆแรงๆมาจากแสงเทียนน้อย คืนด้วยเข่าขวา แล้วก็เทเอา โอ้เหลี่ยมดีครับ มาดูว่า ขวายาวๆกับเข่าหนักๆแรงๆนี่ ยกสามนะ ใครออกก่อนใครจะมีโอกาสที่จะชิงออกก่อนครับ และที่สำคัญดูกันที่เรี่ยวแรงพละกำลังด้วย จังหวะเสียบคืน ตั้งเข่าบังเลยแข้งเดินเข้ามาดิ โอ้ เอาพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ยกที่สาม ได้ออกเลยทำได้ทำเลยครับอีกครึ่งทางครับ กับรางวัลพิเศษ 10,000 บาท แล้วก็เทแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านประธานแขกท่านผู้มีเกียรติก็ รอชมรอลุ้นรอเป็นกำลังใจกับคู่นี้นะครับ เดินเข้าหาครับมาดูว่ายกที่สี่ในการทำหน้าที่ของ สองชายบนเวที วางขวาพับนอกครับจากทางด้านแสงเทียนน้อยพับนอกที่เก่าเจอบวกด้วยหมัดขวามันกันนับกระจาย ต้องมาดูกันครับเลข2ยกอีก2ยก ยกที่สี่ ออกได้ออกเลยทำได้ก็ต้องทำแหละครับ แต่ว่าความเหนื่อยระบบการหายใจอาการ เหนื่อยมันไม่เข้าใครออกใครล่ะครับ พับนอกเสียบจังหวะดี เด้งคืนเหมือนกันครับแสงเทียนน้อย แยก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  มาใหม่พบกันใหม่เจอกันใหม่อาวุธมีออกเลยครับ ไกลๆแล้วออกเลยครับ ไกลๆแล้วออกเลย นี่ยกสี่นะครับท่านยกสี่ยกสี่ ยกสี่ นะครับ เอาแล้ว บาดนี้ปานมวยยก 5 พี่น้องเอ้ย นี่ยก 4 นะครับท่าน แสงเทียนน้อยกับลูกดก นี่ยก 4 ครับ ออกอาวุธครับ ออกอาวุธ ย่างถึงเวทีมวย พันหูไปฟังวีรพงษ์ นี่ยกที่ 4 ครับนี่ ไม่ใช่ยกที่ 5 ยังออกอาวุธได้ครับ ใกล้ๆ ครับ ใกล้ๆ อ.เกียรตินิยมกับลูกดก ส.นายกสมมาตร ยกที่ 5 ยกสุดท้าย แหม จังหวะจังหวะครับ เจอศอกตั้งของทางด้านลูกดก ศอกขวาเมื่อสักครู่นี้ แหม เตะเขาแล้วเราขาอ่อน เยี่ยม นี่ ถือว่าสปิริต น้ำจิตน้ำใจ ยกสุดท้าย แม่ ถือว่าจบแล้วครับ จบแล้ว จากนี้มีแต่รอยยิ้ม